สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูห้องน้ำของที่ไอคอนสยามนะคะ
เห็นโอ่งไหมคะ โอ่งใหญ่มากเลยค่ะ เลยต้องหยุดนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะคะ ดูสิคะ โอ่งใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ชาวต่างชาตินะคะ มาเที่ยวที่ไอคอนสยามเยอะมากๆเลยค่ะ พอเห็นโอ่งนะคะ ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ไม่มีโอ่งใหญ่แบบนี้นะคะ บางคนก็ใช้ไม่เป็นค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปกดตรงไหนนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าหากว่ามันน้ำไม่ไหลนะคะ เราก็จะไปแตะที่เซ็นเซอร์ตัวนี้ก่อนนะคะ น้ำมันถึงจะไหลนะคะ ใครเข้ามาเห็นโอ่งก็ประทับใจนะคะ นี่ค่ะ แตะที่เซ็นเซอร์นะคะ น้ำก็จะไหลออกมาค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ มาค่ะ มาถ่ายรูปโอ่งกันค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ มาเที่ยวที่ไอคอนสยามกันนะคะ น้องจูมีถามป้าป๊าว่านี่คืออะไรป้าป๊าบอกว่ามันคือโอ่ง และที่โอ่งสองใบนี้นะคะ เขาติดป้ายไว้ว่าห้ามนั่งนะคะ น้องจูมี่บอกว่าไม่นั่งก็ได้ แต่ขอยืนได้ไหม ชาวต่างชาติสนใจดูโอ่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบ้านเมืองของเขาไม่มีโอ่งนะคะ เดินออกมาจากหน้าห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นศูนย์อาหาร มีอาหารหลากหลายมากมายให้เลือกซื้อ เลือกหากันได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆให้เลือกซื้อด้วยค่ะ ไอคอนสยามมีอาหารมากมายเลยค่ะ ดูสิคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ